ตัดสินใจที่จะแบบ ตัดการติดต่อตัดขาดกับมินาเสะเลยอะคือแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำแบบนี้ คือมันไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ไหมคือเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้ไหมถึงแม้ว่ามันจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้เออสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มิฟ้าฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะฝ้าย comeback แล้วนะคะ พร้อมจะมามอบและเสิร์ฟ บี แอล ทั้งนิยายทั้งซีรีส์วายทุกประเทศให้ทุกคนแบบฉ่ำๆสามารถกด Subscribe รอติดตามไว้ได้เลย มาวันนี้ก็จะมาป้ายยากับซีรีส์ บี แอล ญี่ปุ่นนั่นเองทุกคน ซึ่งมีชื่อเรื่องว่า Our Youth นั่นเองทุกคน เป็นเรื่องที่สร้างมาจากมังงะยอดนิยมนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของ เด็กหนุ่มสองคนที่มีการใช้ชีวิตที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย คนหนึ่งชื่อว่ามินาเสะนะคะ เขาเป็น introvert และเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเรียนดีมากๆ ซึ่งที่บ้านเนี่ยคาดหวังกับเขามากๆเลย แต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะ เพราะว่าแม่และพ่อเนี่ยเหมือนแยกกันไปทำงานและแยกกันอยู่ แล้วก็ต้องไปทำงานต่างที่อะไรเงี้ยทำให้เขาต้องใช้ชีวิตและดูแลตัวเองเป็นปกติอยู่แล้ว การอยู่คนเดียวของเขามันคือเรื่องปกติไม่ได้ผิดแปลกอะไร และอีกคนหนึ่งก็คือฮิรุคาวะนะคะฮิรุคาวะเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่เหมือนจะเป็นหัวโจก เป็นเด็กเกเร เป็นหัวหน้าแก๊งเด็กเกเรทั้งหลายทั้งแหล่ที่เหมือนจะคอยแกล้งเพื่อนและบูลลี่เพื่อนต่างๆนานานะทุกคน และสองคนนี้อยู่ห้องเรียนเดียวกัน และมินาเสะเนี่ยเขามีความฝันที่จะเข้ามหาลัยดีๆ และทำงานในที่ดีๆเว้ย ซึ่งต่างกับ ฮิรุคาวะแบบสิ้นเชิง เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองจะเป็นยังไง แค่แบบ ใช้ชีวิตไปวันๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย มินาเสะก็เลยปฏิญาณตนกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับฮิรุคาวะอย่างแน่นอน เพราะว่าฉันจะตั้งใจเรียน ฉันมุ่งมั่นกับอนาคตของฉันสุดๆ ซึ่งทุกคนที่ได้เห็นฮิรุคาวะด้วยลุคนี้ก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยนี่คือเด็กเกเรที่เคยบีบคอคุณครูค่ะ ที่เคยบีบคอคุณครูแก แต่ว่ามันมีเรื่องราวเว้ยว่าทำไมฮิรุคาวะถึงไปบีบคอครูเว้ยเออ แล้วทีเนี้ยคนที่ต่างกันสุดขั้วสองคนเนี้ยมาสนิทกันได้ไงรู้ไหมมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเว้ยซึ่งมินาเสะเนี่ยที่กำลังเดินกลับบ้านอยู่ได้บังเอิญไปเห็นเหตุการณ์หนึ่งก็คือฮิรุคาวะเนี่ยกำลังถูกคุณพ่อที่ขี้เมา ลุมทำร้ายอยู่เขาเรียกว่าอะไร ถูกคุณพ่อที่ขี้เมา ทำร้ายร่างกายอยู่นั่นเองทำให้เขาได้แบบเฮ้ยรอยฟกช้ำที่เราเห็นบนหน้าฮิรุคาวะทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่การที่แบบฮิรุคาวะไปต่อยตีชกกับคนอื่น หรือว่าไปหาเรื่องใครแต่แท้จริงแล้วคือเขาถูกพ่อตัวเองอะทำร้ายเว้ยทำให้มินาเสะเนี่ยได้เห็นว่าเออ ความจริงแล้ว เฮ้ย เขาโดนทำร้ายนี่นาเขาไม่ได้เป็นเด็กนักเลงหรือเป็นเด็กเกเรอะไรทั้งสิ้น ตัวฮิรุคาวะเนี่ยที่เห็นว่ามินาเสะเนี่ยเห็นเหตุการณ์นี้เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คนรอบตัวรู้ว่าเขาถูกพ่อทำร้าย เออ เพราะว่าพ่อเขาอาจจะถูกมองว่าแบบเฮ้ยทำไมทำร้ายลูกตัวเองดูไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกให้มินาเสะเนี่ยช่วยเก็บเป็นความลับให้หน่อย เมื่อความลับที่มินาเสะรู้เพียงผู้เดียวเนี่ย มันก็เลยทำให้มินาเสะและฮิรุคาวะเนี่ยเริ่มมีเรื่องที่ทำให้สนิทกันมากขึ้นไปทีละ step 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 เว้ยมินาเสะเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวเองว่าเขาใจดีกับฮิรุคาวะมากขนาดนี้ แล้วก็ฮิรุคาวะเนี่ยก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเด็กเรียนที่เย็นชามากๆแบบมินาเสะว่าเฮ้ยแกเป็นคนจิตใจดีนี่หว่าแกเป็นคนใจดีมากเลยอ่ะแกเป็นคนอ่อนโยนนะความจริงแล้วอะไรเงี้ยแล้วมินาเสะก็ได้เห็นอีกมุมนึงของฮิรุคาวะว่าแบบว่า เฮ้ยฮิรุคาวะเขาไม่ใช่เด็กเกเรอ่ะเขาไม่เคยไปหาเรื่องใครเขาแบบก็อยู่ของเขาแบบนี้ไอ้รอยฟกช้ำที่เราเห็นอ่ะก็คือ ก็คือพ่อเขาเป็นคนทำร้ายเว้ยเออซึ่งแบบ เขาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยต่างคนต่างแบบ มองกันแค่ภายนอกแล้วผิวเผินอะพอได้มารู้จักกันจริงๆแล้วแบบเฮ้ยภายในพวกแกแบบแม่งคนดีว่ะเออแบบ เราควรสนิทกันมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็มีอีกหลายๆอย่างมากมายที่มันเป็นเรื่องราวที่โยงกันระหว่างสองคนนี้ที่ทำให้สองคนนี้มันสนิทกันมากขึ้นแล้วมันดีฟแบบ จนแบบ ฮิรุคาวะรู้สึกว่าฮิรุคาวะและมินาเสะนั่นแหละรู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรอ่ะทำไมแบบ ฉันรู้สึกคิดถึงนายรู้สึกเป็นห่วงนายรู้สึกกระวนกระวายแบบว่าเฮ้ยนายจะทำอะไรอยู่จะเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยเออมันเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของฉันเว้ยคือแบบเออเออทั้งคู่เลยอ่ะเออแล้วเหมือนแบบ จริงๆการกระทำอ่ะมันมากกว่าคำพูดไปแล้วเว้ยคือการกระทำของสองคนเนี้ยมัน feel แฟนมากอ่ะแล้วคือแล้วคือต่างคนต่างแบบเหมือนพยายามปฏิเสธกันมาตลอดว่าแบบเฮ้ยเราเป็นผู้ชายกันทั้งคู่อ่ะเราจะมาชอบกันได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้หรอกเออเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คงแพ้เสียงในหัวเนาะเพราะว่าการกระทำมันก็มันก็เป็นแฟนแล้วอะมันก็เป็น feel แฟนอยู่แล้วอะเออ แล้วทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ ก่อนที่จะขึ้นมหาลัยเว้ยทุกคนคือตัวฮิรุคาวะเนี่ยพอได้รู้จักและสนิทสนมกับมินาเสะใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น ดีขึ้นมากกว่านี้เป็นผู้เป็นคนตั้งใจเรียนตั้งใจเข้ามหาลัยดีๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่แบบยิ่งใหญ่มากสำหรับตัวฮิรุคาวะเว้ยทำให้ฮิรุคาวะตัดสินใจที่จะแบบ ตัดการติดต่อตัดขาดกับมินาเสะเลยอะคือแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำแบบนี้ คือมันไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ไหม คือเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้ไหม ถึงแม้ว่ามันจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้ เออ ก็ทุกคนถ้าอยากรู้นะคะว่าเขาตัดขาดกันแบบไม่ติดต่อกันไปทำไมอ่ะ ก็คือสามารถไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ กับเรื่อง Our Youth นั่นเอง เรื่องนี้มีคนป้ายยามาแก ถ้าเกิดใครมีซีรีส์เรื่องไหนที่แบบสนุกกว่านี้อีกก็สามารถป้ายยาฝ้ายมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มาเยอะๆ เออ สามารถไปดูเรื่องนี้ได้นะคะ พิมพ์ใน Google เอานะทุกคน คือเราก็พิมพ์ใน Google ดูเหมือนกัน เหมือนจะอยู่ในแอป Bilibili อะแก ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปฝ้ายด้วยนะคะ เพิ่งกลับมาทำฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตซีรีส์ วาย บี แอล ต่างๆ หลายๆประเทศ หรือว่ามีการอัปเดตนิยายสนุกสนุกหรือเว็บตูนอะไรก็แล้วแต่หรือซีรีส์ชายหญิงที่แบบเฮ้ยต้องดู จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ บ๊ายบาย